อ่ะครับ มื้อนี้ก็มา เข้าสู่วิถีสารคามนะครับ อีกรอบ
แล้วพี่น้อง
บ่อลุงเพิ่นได้ปลามาแตะซี่ครับปลาน้ำท่วม ปลาเบิ่งทรงคือปลาหยังหัวหน้าปลาจาระเม็ดบ่
อืม
หรือปลาปลาอิหยังปลาอีสบบ่
อืม อันที่มันคือนะบ่
ครับ
คือปลาจาระเม็ดปลา ทับทิม
ปลาทับทิมนี่ติ
เนื้อเนื้อเป็นสีสีสมเลยนะครับนี่
ไม่ไม่
เนื้อคือปลาแซลมอนเลย
ว่ามันว่า ซอยจูคือปลาแซลมอนมันสิบ่คักพุ่นติบ่
ได้แล้วกันมี
สิบ่ปากเบี้ยวแล้วงังพุ่นบ่
วาซาบิ มีวาซาบิได้การครับพี่น้อง
นี่ครับ ปอลุงครับเพิ่นเป็นผู้เอาปลามาแตะซี่ครับครับผม
น้ำซีเลยครับปลาน้ำซีเลยเด้อครับ
อันนี้ หัวหน้าศุภชัยครับหัวหน้าหัวหน้าช่องเพิ่นนี่วิถีสารคาม มื้อนี้เพิ่นว่าขอจักเที่ยแหน่ว่าซั่นมีแต่อยู่ทางหลังอยู่ทางหน้าเที่ย เลยจัดให้เพิ่นครับมื้อนี้ครับ ได้ขนาดเลยครับมื้อนี้
มื้อนี้ได้พิธีก่อนไหมได้อครับเรื่องมื้อนี้เกษตร
ปลาปลาเพิ่นนี่ได้คักมื้อนี้ ลงมือเต็มแม็กเลย เพิ่นว่าสิลาบสูตร ใดน้อมื้อนี้ท่านสูตรใดมื้อนี้
ครับสาขาม
โอ้เอาสูตรวิถีสารคามมาซั่นมื้อนี้
มีสาขามมื้อนี้
ครับ ทอดเกล็ดนี่มันต้องใช้ช้อนนะครับอย่าใช้มีด
ครับผม หางมันความเลยครับหางมัน
เออเอาหางมันเด้มันจังเข้ากันการทอดเกล็ดปลานี่นี่
ถ้าใส่มีดมันสิบาดมือ
เออใช้มีดบ่ได้ครับมันสิปุยลุยไปทางข้าง
มันสิจดใจของสินะ
เออเออ เนื้อปลาสิบ่สวยครับมีด อันนี้ช้อนนี่ใส่หางนี่เนื้อปลานี่สุดยอด ครับ ตอนนี้ ทีมงาน ซุ่มไก่ปลาไผ่เพื่อหารกันเฮาสมาชิกท่านได้ครบครับผมก็สอง สามมื้อนี้ ไปนำกระทงอีกสามครับ ขึ้นฟังท่านได้อยู่สาม
อันนี้ลอยกระทงแล้วครับ
เออ
เลิกงานเลิกการให้เราแล้วครับ
ลอยกระทง เออ ไปนำกระทงสามครับว่าท่านได้เห็นหน้าเห็นว่าติดต่อได้อยู่
เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ
เด้อครับครับเดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปครับผม
เย้
เอา
ครับ
ครับ
เนี่ยมัน สีชมพูอีหลีวะ
ขั้นตอนพิสูจน์พิสูจน์เนื้อนะครับวันนี้ครับขั้นตอนพิสูจน์เนื้อว่ามัน มันใกล้เคียงหม่องไหนกับปลาแซลมอนเพิ่นสิปาดให้เบิ่งครับบัดนี้ หัวหน้าบอยมัน มีดมื้อนี้ใช้มีดหมอนะครับ ได้มาแต่วัดดอนมะเกา
มีดหมอ
อืม
อ๋อแล้วเป็นนายแพทย์บ่
มีดหมออัน
เนี่ยมีดผ่าตัดมีดหมอ
เอาของหมออนามัยติ
อืมครับ มีดหมอเกาะ
นายแพทย์ศุภชัยตัวสันนี่
อืม
แกสุดแท้
เริ่มการผ่าตัดแล้วขึ้นเขียงแล้วครับ เบิ่งเนื้อครับเบิ่งเนื้อครับ เอาไปใกล้ๆครับเนื้อมัน
เนื้อบ่เหลืองว่ะ
เหลืองเนี่ยมันบ่แม่นเส้น
มันบ่แม่นมันบ่แม่นนั่น
ครับ เนื้อมัน
ปลาอีกำเนาะ
ครับมันเป็นปลาตกใจครับเมื่อคืนนี้คนลอยกระทงหลายครับมันตกใจเลือดมันออกจากตัวมันเลยซีดครับ
เออบ่แม่นไปกรรม
ซีดเถอะ
บ่เป็นหยังครับให้อภัย อาเนื้อจดทดเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ลืมให้หมอต้อมซื้อ หอมผักชีมาให้บ่
มากลับนำเลยครับป่า ครับผม
น่
มีเลือดอยู่แล้ว
แล้วครับ
ะ ชิ้นหนึ่งครับมีชิ้นหนึ่ง อืมฟัง ลำโพงข้างซ้ายแล้วบัดนี้ลำโพงข้างขวานะครับบัดนี้ เปิดปีกครับบัดนี้ โอ้เนื้อมันโพดแท้ ส่ำขาหมูน้อยตัวหนึ่งแล้วมั้งครับมื้อนี้
อืม อืม น้ำลายแตกแล้วครับ
อืม เนื้อล้วนๆ
ระวังมือเนี่ยแหละ
เนื้อล้วนๆบ่ปนอย่างอื่น
ไล่
พอ เกิดรถแห้งเนี่ย หนูก็เลยตกเข้ามา
แป้ง
ขออนุญาตเล่นแตะเช้าได้บ่หนูเสียหลายมื้อละ
เป็นไงครับ
อ่ะแล้วติดตามกันต่อไปครับ
ครับติดตามตอนต่อไปครับ
เฮาบ่ฮู้บ่เห็น
ครับค้นพบทองคำครับว่าซั่นอยู่ในท้องปลา
บีครับบี
สอนเพิ่นอะไรว่าแท้ๆมันบีว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้า
วัดออกใครครับ
พาไปครับเอ้า
นี่ครับ
เออ
ผมไว้แต่คนฉลาบครับ
ครับผมครับผม
จะรำงัวบ่
ลาบครับได้ครับ
มันบีแล้วนะครับเด้อมัน
ปลาครับ
ไม่พอว่าถอนบ่แล้วเด้
บีแล้ว ตัวเดียวนะ
ตัวเดียว ถ้ามันเป็นอีเก่านี่